ตัวคนเดียวหาเลี้ยงทั้งตระกูลแบก 200 ล้าน แพรวา ณิชาภัทรเป็นเสาหลักของบ้าน ตัดขาดแม่เพราะก้อนเดียว แพรวา ณิชาภัทรเป็นหนึ่งสาวแกร่งที่ต้องแบกรับเรื่องราวไว้มากมาย โดยเธอย้อนเล่าว่าเมื่อ 4 ปีก่อน ตอนเธออายุ 22 ฝั่งพ่อทำธุรกิจเกี่ยวกับกงสีและมารู้ว่าที่บ้านเป็นหนี้เยอะมากขนาดที่ไม่สามารถชำระได้ ตอนนั้นเราทำงานในวงการแล้ว เราก็มั่นหน้าเลย เราก็บอกแม่นี่เท่าไหร่ เดี๋ยวหนูจะทำงานใช้ให้เลย แม่บอก 200 ล้าน หนูไม่ไหว ก็ถามแล้วจะยังไงต่อ ด้วยความที่เราไม่มีความรู้เลย เขาก็บอกว่า มันก็เกิดการที่ธนาคารจะฟ้องให้เราเป็นบุคคลล้มละลาย มันก็เป็นวันที่เขามาบอกหนูเพื่อให้หนูเป็นหัวหน้าครอบครัว ตอนนั้นก็ทำเอาแพรวาถึงกับช็อกไป และได้เล่าต่อว่า ไม่เป็นไร ป้ามาเลี้ยงหนูมา 20 กว่าปี ป้ามาทำดีแล้ว จากนี้หนูจะเลี้ยงป้ามาเอง ไม่ต้องห่วงนะ แล้วป้าก็เดินเข้ามาบอกอีกว่า ป้าขอโทษลูกด้วยนะ เขารู้สึกผิด เขาขอโทษ ที่ไม่มีมรดกให้เลย หลังจากนั้นแพรวาเผยว่าเธอเริ่มพยายามยอมรับเรื่องนี้ เด็กสาวในวัย 22 ที่ต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งตอนนั้นแพรวาบอกว่า ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้า พยายามแพลนทุกอย่างจนผ่านมา 2 ปี มีวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกับแม่อย่างรุนแรงเกี่ยวกับการรับงาน พอเราเป็นเสาหลักครอบครัวเราอยากทำงานที่คุ้มกับค่าเหนื่อยเรา มีงานหนึ่งที่ติดต่อมาเรารู้สึกว่างานนี้คืองานฟรี ซึ่งเรารู้สึกว่าเราทำดีมาตลอด เราไม่เห็นได้ดีเลย เราเลยไม่อยากไปงานฟรี เราอยากทำงานที่เราทำเต็มที่แต่เราได้ตังค์ แม่ก็บอกทำไปเถอะลูก ทำดีได้ดี หนูก็บอกทำดีแล้วได้ดีจริง เราไม่เป็นแบบนี้หรอก ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้โรคซึมเศร้าแสดงอาการออกมา แพรวาบอกว่าร้องไห้แบบหยุดไม่ได้และรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีที่ยืนให้เรา อกตัญญูไร้ค่า อาการดีขึ้นมาก็พยายามปรับตัวเข้าใจเหตุผลทุกอย่างของแม่ เพราะหวังดี แต่เราไม่สามารถอยู่กับความรู้สึกตรงนี้ได้ มันเป็นอะไรไม่รู้ แพรวาก็ได้ตัดสินใจไปทำแบบทดสอบโรคซึมเศร้าในอินเทอร์เน็ต ซึ่งผลออกมาเป็นซึมเศร้าในระดับปานกลาง เพราะมีความคิดที่จะคิดสั้น มีความรู้สึกว่ายังตายไม่ได้ เรามีความรับผิดชอบมากกว่านั้น แต่ความรู้สึกตรงนี้เราอยู่ไม่ได้เลย สิ่งที่ทำให้แพรวาผ่านจุดนั้นมาได้อีกคือการหาหมอ แพรวาบอกว่าข้อดีของหนูคือพยายามปรับตัวกับสภาพที่เป็นอยู่ หนูรับรู้ว่าอาการมันเกิดขึ้นเพราะทะเลาะกับแม่ เหมือนโลกถล่ม เพราะฉะนั้นเราพยายามจะปรับตัวตรงนี้แต่ทำไม่ได้เพราะเคมีในสมองไม่ปรับตาม หนูคิดว่ามันถึงเวลาที่ไปหาหมอแล้ว เพราะเราทำเองไม่ได้ ต้องให้หมอทำ ต้องใช้ยา ก็เล่าทุกอย่างให้หมอฟัง หลังจากหาหมอแพรวาบอกว่าเคมีในหัวเริ่มกลับมา ก็กลับไปพูดคุยกับแม่ ความสัมพันธ์กับแม่ก็ดีขึ้นมากขึ้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ